ครับภาพบรรยากาศบ้านงานครับ งานแต่งครับ อืม คนเยอะเลยครับ เนี่ย ภาพบรรยากาศสดๆ
แต่เขา บ่ถามหากู
เขาก็อยู่หันหลังเขาบ่ได้ว่าอย่างไหนแล้วเขาก็ถามหาพอไอเดียดบักแก้วมันก็โทรหาไอเดียดอยู่ เจ้าก็มุมเจ้าก็ไปเที่ยวนี่ก็ท่านถ้าอยากไปเฮ็ด มือบ่ได้เกี่ยวกัน ครับนี่ภาพบรรยากาศ สดๆบ้านงานครับเนี่ยนี่กินข้าว เอา ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ให้พญารวยตัวกัน
คำใหญ่ๆโตๆโอ้โห อร่อยอร่อยไหมครับ อร่อยอร่อยโอ้โหอาหาร
เอามาต่อย
นี่ครับ บรรยากาศบ้านงานครับ อืม ไปแล้วจะไปก็ได้บ่ไปเขาก็บ่ได้ว่าหยังมันเขาหัวมันงานอยู่ เขาก็บ่ได้ว่าหยังดอกแม่นบ่ล่ะถ้าไปก็ได้ ก็ได้เงิน
นั่งนั่ง
แซ่บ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 บ่ครับแซ่บบ่
นั่ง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 
เอ้ยอาหารแซ่บแห้งอาหาร ปกติละพุ่นบรรยากาศ คืนเที่ยงแห้ง ปกติละคนเต็มอยู่
ไข่ขั้วแม่จะคนละ
ไปเลย เดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึงเนาะ
รอบนี้
เดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึงยาว
นี่รอบนี้แหละเลย
ๆลงมาหันคนเบิ่งกำลังเป็นร้อยกว่าล่ะ
อย่าว่าจังซั่นว่าจะกินงานทั้งหลาย